ครับสำหรับการหัดเล่นกีตาร์ลายพิณที่ผม เริ่มมาฝึกใหม่เอาจริงเอาจังอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไป น่าสิเกือบ2 ปีนะครับเพราะว่าเล่นบ่ได้นะครับก็เลยถิ่มไปเลยอย่างที่ผมบอกให้ฟังในคลิปก่อนๆนะ ว่าเมื่อต้องมาเริ่มต้นนะครับระยะที่ผมฝึกหัดมานี่ผมก็หาวิธีการเล่น หาวิธีการแบบเขาเรียกว่าจัดระเบียบนิ้วนะครับจัดระเบียบนิ้วในการ หัดเล่นกีตาร์ลายพิณเพราะว่ามันเล่นยากหลายครับโดยเฉพาะคีย์ G minor จริงๆคีย์ G minor มันเล่นอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับท่อน3 ถึง 6นี่นะฮะ3ช่องที่3 4 5 6นะฮะประมาณนี้ อันแค่นี้มันก็เล่นบ่ยากอีหยังครับแต่ว่าบาดนี้มันมีตัวเสริมคือผีครับผม ถึงช่องที่8นะครับ3ข้ามมา2ช่องแล้วมาตกที่6แล้วก็ตกที่8แบบนี้มันได้อยู่กลางไว้แบบนี้แต่ว่าเวลาเล่นนะมันเล่นบ่ได้ครับเพราะว่านิ้วเขาสั่นนะครับนิ้วเขาสั่นตามหลักเนี่ยนิ้วสี่นี่เพิ่นสิบ่ยกออกนะครับเพิ่นสิเล่นไล่แค่นี้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาต้องยกจำเป็นต้องยกออกมานะครับวิธีการยกออกมาเนี่ยมันก็ลำบากลำบนเพราะว่ามันเล่นพอยกมาปุ๊บมันกลับไปบ่ทันนะครับ ผมก็สิมาเว้าให้ญาติพิณ หน้าใหม่นะครับญาติพิณที่ต้องการเล่นกีตาร์ลายพิณนำกันนะครับ ลายพิณนี่ก็กีตาร์ลายพิณก็เป็นแขนงหนึ่งของพิณนั่นแหละเพราะว่าเขามาเล่น ลายอีสานนะครับก็คือพิณตัวหนึ่งนั่นเองเพียงแต่ว่าพิณมันเล่น4สายนะครับ4ถึง5สายนะเพราะว่านี่มันเล่นถึง5สายครับแต่ส่วนใหญ่สิเล่นแค่ส่วนใหญ่กีตาร์ลายพิณมันสิเล่นแค่4สายนะครับอ่ะมาเบิ่งกันครับผมใช้วิธีการฝึกของผมนะครับผมจะมาเว้าให้ฟังซื่อๆนะครับว่าผมฝึกแบบไหนและพัฒนาการตั้งแต่ผมเริ่มต้นมาเนี่ย มันผมมีพัฒนาการจังไดแน่นะครับก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับอ่ะผมใส่วิธีการนี้ครับคัน ญาติพิณของเฮาหรือว่าเพื่อนสมาชิกของเฮาอยากเล่น มีกีตาร์อยู่แล้วอยากลองฝึกนำกันมาเริ่มฝึกนำกันกะมาเบิ่งได้ในคลิปนี้นะครับผมฝึกแบบนี้ครับเวลาผมเฮ็ดให้แบบให้มันถึงให้มันกางนิ้วแบบ ฝึกกางนิ้วนะครับฝึกกางนิ้วให้มันง่ายๆขึ้นนะครับ นี่ครับผม จริงๆนิ้วซี่นี่บ่ต้องยกออกมานะครับเขาจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าคันคนนิ้วยาวนะครับกรณีคนนิ้วยาวแต่ว่าผมนิ้วสั้นมันต้องจำเป็นต้องยกออกมานะครับตามหลักสิบ่เฮ็ดแบบนี้แต่ว่าผมก็เลยหาวิธีการฝึกให้เจ้าของฝึกได้นะครับเพราะว่าเขามีข้อจำกัดของเรื่องของนิ้วนะครับมันก็เลยให้ฝึกให้ใกล้เคียงคนที่สุดนั่นแหละเอาง่ายๆอ่ะผมเฮ็ดแบบนี้ครับกลับไปกลับมามี2วิธีการนะครับวิธีการแรกก็คือแบบนี้3ตก6ครับ แล้วก็นิ้วก้อย การเล่นกีตาร์ลายพิณนี่ทุกนิ้วมีความจำเป็นเบิดนะครับบ่สามารถที่ถิ่มนิ้วใดนิ้วหนึ่งได้เลยนะฮะบ่คือพิณนะครับพิณเขายังสามารถใส่นิ้วนี้ นิ้วนางแทนนิ้วซินิ้วก้อยได้นะครับแต่ว่าคันกีตาร์ลายพิณนี่จำเป็นต้องดึงมาให้เบิดดึงศักยภาพของนิ้วออกมาให้เบิดเลยนะครับแต่ว่าผมมาค่อยๆจับนะครับเพราะว่ามาฝึกระเบียบนิ้วมาจัดระเบียบนิ้วใหม่แล้วมาทำความเข้าใจกับช่องให้นิ้วทำความเข้าใจกับช่องให้ได้นะครับช่องของกีตาร์นี่ครับ เนี่ยแต่ละช่องนี่ครับ นะครับผมมันบ่แม่นตกนี่มันตกพี่ <laughs> แล้วมันตกพี่นะครับวิธีการก็คือวิธีแรกนะครับที่เฮ็ดบางหันนะครับ3 6 8แล้วกลับไป6 3ช่องนะครับ ช่อง3ช่อง6ช่อง8ช่อง3ช่อง6ช่อง3นี่เฮ็ดจังซี่นะครับ ที่จริงแรกๆเลยนี่แม้กระทั่งจังซี่ก็เฮ็ดบ่ได้นะครับนี่มันเฮ็ดไปเฮ็ดมามันเริ่มได้นะครับก็เลยเริ่มมีความหวังก็เลยอยากเอามาแนะนำกันนะครับมาให้เบิ่งกันนะมาเว้าให้ฟังดีกว่าบ่ต้องใช้คำว่าแนะนำนะครับมาเว้าให้ฟังว่าผมพัฒนาฮอดไสแน่นะครับ บัดนี้เฮาเฮ็ดไวขึ้นนะครับ นิ้วก้อยจำเป็นหลายครับนิ้วก้อยจำเป็นแฮง เนี่ยเริ่มไวขึ้นมานิดนึงนะครับบัดนี้วิธีที่2ไล่ที่กันนี่นะครับไล่3 6 8ที่เก่าแต่ว่าไล่สลับกันนะครับผมใส่วิธี2วิธีนี้ฝึกมาระยะหนึ่งแหละครับก็โอเคพอไล่มือไล่นิ้วได้แน่นะครับอ้าว บางหันมาตก6เนาะครับบัดนี้เขาตก8ก่อนจะกลับมา6นะครับ3 8นี่ครับ ยากเนาะครับเนาะมันยากแต่ว่าคันเฮาสิเอาให้ได้เฮาก็ต้องเอาให้ได้ล่ะเพราะว่า ในเมื่อเฮาต้องการเล่นมันให้ได้เฮาต้องปั๊มมันให้อยู่นะครับ แต่ว่าอนาคตสิเป็นจังไดก็อีกเรื่องนึงนะครับในวิธีการก็คือ2วิธีนี่ครับอย่างไรเอาไปลองมึงครับ3 8 6 3 8 6 3 8 6 3 8 6 3นะครับ แต่ว่าขณะที่เฮากางมันสิกางให้เต็มที่นะครับมันเป็นการฝึกนิ้วมือแต่ก่อนผมกางบ่ได้ว่าขนาดนี้นะกางได้นิดเดียวนะครับบาดนี้มันเริ่มกางได้เพราะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับประมาณระยะเกือบเดือนนะครับ ความปวดนิ้วปวดหยังก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับจังไดก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ วิธีการเล่นแบบนี้มันสิมาใส่กับลายเวลาเขาเล่นลายหัวหรือว่าลายเริ่มต้นคล้ายๆพิณน่ะมันเล่นแค่นี้ครับเล่นแค่นี้ สเกล pentatonic มันอยู่แค่นี้นะ มันสิเล่นแค่3 5 6มันเล่นง่าย ประมาณนี้มันเล่นบ่ได้หลายบัดนี้ไอ้ตัวเสริมเนี่ยมันสิเล่นประมาณ มันสิมาจังซี่ครับมันก็เลยจำเป็นต้องมีตัวเสริมตัวนี้ นี่ครับคันเล่น อันนี้มันก็พอได้เพราะว่ามันแค่ขามมาแค่2ช่อง นะครับมันก็เลยพอเล่นได้แต่ว่าคันเฮาสิเฮ็ดแบบให้มันม่วนมันก็ต้องเสริมตัวนี้ครับ คันเล่นตัวนี้ที่ผมมาฝึกท่อน G minor ให้มันเป็นนิสัยนี่เพราะว่าอิหยังผมบอกเพราะว่ามันฝึก G minor มันฝึกยากสุดพอยากแล้วปุ๊บเนี่ยเฮามาเล่นช่องที่มันเป็นแคบๆเข้ามาก็คือ B minor C minor มันก็สิเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าช่องมันแคบกว่ามันก็บ่ได้กลางขนาดนี้มันสิกลางแค่ประมาณนี้ มันก็ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่า G minor มันกลางประมาณนี้มันเป็นการฝึกนิ้วในโตเฮาก็ต้องมาเอาหนักๆก่อนล่ะครับให้มันง่ายขึ้นเพื่อให้มันเล่นช่องในมันง่ายขึ้นประมาณนี้ครับ บางหันนี่เบิ่งบางหันแน่ผมสิเล่นข้างหน้า เล่นบนนี้ให้เบิ่งครับว่ามันเป็นประมาณไหนนี่มันตกประมาณนี้ครับมันขามมา2ช่องแล้วก็ขามมาอีกช่องนึง นะครับขาม2ช่องกัน มันก็สิเล่นง่ายกว่ามันนะครับมันบ่ได้ทรมานนิ้วปานใดนะครับบัดนี้เฮาสิเล่นตัวเสริมมึงนะครับ ประมาณนี้ครับมันก็เล่นง่าย มันก็สิง่าย ประมาณนี้มันก็ง่ายขึ้นครับแต่ว่ามันเล่นตัวนี้มันทรมาน มันก็ยากขึ้นนะครับนี่มันยากถ้าเราเล่นได้ตัวนี้ม้วนนี้มันก็สบายเลยครับประมาณช่องจาก A minor A minor อยู่นี่ครับ A B B minor C minor นะครับ D E F เนี่ยฮะมันสิง่ายขึ้นนะครับเล่นมาข้างในสิง่ายขึ้นถ้าเราเล่นข้างนอกได้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะซ้อม กับตัวกว้างสุดนี่ครับตัวนี้ครับกว้างสุด มันจังสิคิดว่าเวลาเขาเล่นมันจังสิบ่ได้ เวลาเขาเล่นมันจะเป็นการฝึกนิ้วเวลาขณะที่เขาเล่นมันต้องกางตลอดนะครับผมจะกางตลอดเลย มันทียังก็ตามพยายามกางตลอดแนมบ่แนมก็ต้องกางตลอด นี่คือวิธีการที่ผมนำมาฝึกเองนะครับมาหาวิธีการฝึกให้ได้เพราะว่า ผมก็เรียนรู้เองนะครับเนาะเรียนรู้ใน YouTube นี่แหละครับตามอาจารย์เพิ่นกะจังไดก็ลืมฝากหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็ฝากขอบคุณ จังไดก็ขอบคุณอาจารย์ที่เพิ่น แนะนำนะครับเพิ่นเล่นในไลน์ใน YouTube ให้เบิ่งนะครับหลายอาจารย์เก่งๆทั้งนั้นนะครับอาจารย์มือพิณที่เล่นกีตาร์เก่งๆทุกคนเลยนะครับผมก็อาศัยฝึกจากเพิ่นนะครับแล้วก็อันนั้นมาดัดแปลงเองนะครับหลายๆหลายๆเที่ยก็ต้องไปเบิ่งคลิปของเจ้าของที่หัดเล่นพิณคือกันเด้เอามาดัดแปลงใส่ตัวนี้นะครับดัดแปลงการกางนิ้วการขยับนิ้วการหยังนี่ครับไปเบิ่งย้อนไปเบิ่งคลิปเจ้าของคือกันนะครับเอามาฝึกในไลน์ของกีตาร์นะครับโอเคครับมาบอกให้ฟังแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้บ่ทันได้มีหยังหลายดอกเพราะว่าว่าแต่ฝึกเรื่องกางนิ้วนะครับ แต่สิก็ตื่นเต้นแหล้วเนาะครับเนาะมันเล่นบ่ได้ดอกมันเล่นยากนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้ามันสิได้ส่ำใดก็อีกเรื่องนึงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าในเรื่องของการหัดเล่นกีตาร์ลายพิณนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอนออมนาสาย6จากช่อง aen channel ลากันไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ